แรงจูงใจเนาะค่ะที่ได้มาเฮ็ดโครงการนี้ได้ไปเข้าอบรมอยู่ที่บ้านเต้าเล็กเนาะค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอได้โครงการเนี่ยขนคิงลุกเลยนะคะ บ่คิดว่า สิมีบุญขนาดนี้ ที่ได้โครงการนี้ เพราะว่ามันเป็นความฝันของคนจนเนาะ บ่คิดว่า เฮาสิได้ พอได้โครงการนี้เฮาดีใจแฮงนะคะตั้งปณิธานเลยว่า ถึงบ่ได้หนึ่งในล้านที่พ่อสร้างมานะที่พ่อเฮ็ดน่ะก็จะสิเฮ็ดให้ดีที่สุด แล้วก็สิเฮ็ดให้แบบให้แบบ สมบูรณ์แบบ พอเราไปอบรมที่บ้านเต้าเล้งเราสิฮู้ซึ้งเลยว่าคำว่าพอเพียงเนี่ยมันบ่แม่นซ้ำแต่ว่าซ้ำว่าแค่ที่เราปลูกแค่นี้แค่นี้จังซี่ที่เราเฮ็ดนะคะมันมากกว่านั้นนะคะคือเราแบบคือท่านไปอบรมสิฮู้เลยว่าปลูกอ่ะปลูกไปเลยปลูกอันใดที่เราอยากกินเราอยากกินเราอยากปลูกเราปลูกปลูกปลูกไปก่อนเป็นบ่เป็นเราจั่งว่ากันทีหลังเราก็ปลูกพืชเศรษฐกิจนำก็คือจะมีพืชเศรษฐกิจก็สิมีอ้อยนะคะเพราะว่าต้นนี้8เดือนเราก็จะได้ผลผลิตของเพิ่นจังซี่อ้อยนี่ก็รายได้ในปีที่นี่เขาปีที่1กับปีที่2นี่หลังจาก8เดือนนี่ก็ได้รายได้อยู่ที่ 30,000 กว่าบาท เป็นโคกหนองนาของศูนย์เรียนรู้ของพชเนาะจ้ะก็สิมีทั้งเบิดเนาะค่ะหลายกว่า11ฐานนะคะก็สิมีหลากหลายนะคะหลากหลายนะคะแต่ว่าหลักๆอยู่นี่นะคะสิเน้นสมุนไพรเนาะจ้ะ สมุนไพรอยู่นี่นะคะก็มี100กว่าชนิดแต่พยายามสิปลูกให้ได้หลายกว่า100นะคะก็คือสิพยายามปลูกให้ได้หลายนะคะอันใดที่หายากเพราะว่าเฮาสิเอามาคือแบบว่าบ่แม่นปลูกเพื่ออนุรักษ์นะคะแต่ว่าเฮาปลูกเพื่อจะเอาใส่ในครัวเรือนแบ่งปันหมู่นำหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ยามมันป่วยแต่กับตัวเจ้าของนำอย่างฟ้าทะลายโจรนี่ก็เป็นประโยชน์นะคะเวลาป่วยมาเฮาเป็นหวัดจังซี่เฮาก็เอาฟ้าทะลายโจรนี่ต้มกินนะคะว่ามันบ่ได้มี 2-3 ชนิดหรอกค่ะมี100กว่าชนิดนะคะในนี้ คือเฮาสิปลูกป่นนะคะแต่ว่าส่วนมากก็จะเน้นเป็นสวนหม่องนี้ก็จะมีอยู่80กว่าชนิดนะ ส่งโควิดนะคะลูกชายก็ได้ติดโควิดมา ก็เลยให้เพิ่นได้มาพักหม่องนี้นะคะเพราะว่าเฮาในโคกหนองนานี่คือสิเน้นปลูกสมุนไพร สมุนไพรนี่คือสิพยายามสิปลูกสมุนไพรค่อนข้างจะหายากในชุมชนบ่ค่อยมีนะคะเพื่อกระจายให้คนในชุมชนเฮาได้ ไป แบ่งปันให้ปลูกนะคะเพื่อเฮาสิแบบพัฒนานะคะสมุนไพรเพื่อสิขยับขยายไปสู่โรงพยาบาลจังซี่นะคะ ศูนย์เรียนรู้หม่องนี้เนาะจ้ะก็คือโคกหนองนาสิทำนาเฮ็ดนานำเนาะจ้ะคือนานี่สิเน้นเฮ็ดแบบแผนที่ประเทศไทยเนาะค่ะ ก็คือมันมีแรงจูงใจเนาะค่ะก็คืออยากเฮ็ดให้มันเป็นแบบเตือนหนึ่งเตือนตัวเองสองเตือนครอบครัวของเฮานำแล้วก็เตือนทุกคนที่เข้ามาในศูนย์แห่งนี้นะว่าเฮาเป็นคนไทยเนาะค่ะเฮาก็ต้องแบบฮักประเทศไทยของเฮาจังซี่เนาะค่ะเฮาก็สิหาสายพันธุ์ที่หายากเนาะค่ะก็สิมีข้าวกำใจดำเนาะค่ะแล้วก็มีข้าวไรเบอรี่ข้าวหอมนิลจังซี่นะคะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเบญจลักษ์ก็นำนโยบายแปลงสู่การปฏิบัติโดยนะคะ รับสมัครครัวเรือน แล้วก็ เตรียมความพร้อม โดย สำรวจความพร้อมของครัวเรือนไปอบรมทั้งหมดจำนวน 101 แปลง เป็นงบของกรมการพัฒนาชุมชน งบกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมอยู่ 7 แปลง งบฟื้นฟูอยู่ 94 แปลงค่ะ แปลงโคกหนองนาคุณรุ่งฤดีโพพุ่ม ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน เป็นงบฟื้นฟูปี 2564 จำนวน 3 ไร่นะคะ แปลงนี้ก็มีความโดดเด่นในด้านของมีศูนย์เรียนรู้ มากมายนะคะ และที่สำคัญนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับ การสมุนไพรนะคะอนุรักษ์และก็แบ่งปันสมุนไพรให้กับชุมชนนะคะ ผลผลิตก็จะเป็นสมุนไพรก็จะมีการแบ่งปันไปปลูกนะคะ แล้วก็ แปลงหน่อกล้วยนะคะ อย่างหน่อกล้วยแล้วก็พันไม้ต่างๆ ก็จะได้มีการแบ่งปันบ้างเป็นบางส่วนให้กับชุมชน คือบ้านหนองขาม หมู่ 9 ตำบล หนองงูเหลือมนะคะ เพื่อที่จะไปปลูกเป็นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ท่านจะได้เห็นว่าเวลาเข้าบ้านหนองขามก็จะมีต้นกล้วยข้างทาง
นอกจากเนาะค่ะความสุขที่ได้นี่บ่แม่นเฉพาะในครอบครัวของเฮาเองหรือว่าโตเฮาเนาะค่ะเฮายังได้ให้ความสุขได้แบ่งคนอื่น อย่างคนในชุมชนเฮาหรือว่าคนที่เขามาในศูนย์แห่งนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้แบ่งปันเพิ่นอย่างเช่นบางบ่มีปลาเนาะค่ะบางคนเพิ่นจกขึ้นมาเพิ่นบ่มีปลาเฮาก็ให้เพิ่นมาสอนเอาเลยนะจ๊ะแบ่งปันให้เพิ่นไปนำจังซี่นะคะคือความสุขเนี่ยบ่แม่นได้คนเดียว คือการที่ให้นี่ในนี้เนี่ยบ่แม่นว่าแต่ปลาเนาะจ้ะสิเป็นแบบพันธุ์ต้นไม้พันธุ์กล้วยจังซี่นะคะหรือว่า อยากได้ปี้ไปหมกไก่จังซี่เฮาก็ให้แบ่งปันให้หมู่นำจังซี่นะความสุขบ่ได้คนเดียวค่ะ คือเฮาส่วนมากนี่คือถ้าเขามาในนี่อะความสุขคือการให้